ความโปร่งแสงของเทวดา ถาม ถ้ากายทิพย์ของเทวดาเป็นนามธรรมมีความโปร่งแสง ผมก็เข้าใจว่าสัมผัสต่างๆบนสวรรค์คงไม่ต่างจากฝัน คือไม่มีวัตถุที่แท้จริงแต่เป็นความรู้สึกซึ่งเกิดจากวิบากกุศลปรุงแต่งให้ใจเห็นแล้วรู้สึกไปต่างๆใช่ไหมครับ ตอบ ส่วนใหญ่คำอธิบายเรื่องกายทิพย์มักสอให้รู้สึกเหมือนเป็นกายโปร่งแสงจับต้องไม่ได้ไม่เห็นน่ายินดีเหมือนการมีเนื้อหนังแบบมนุษย์ อันนั้นนับเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดยิ่ง เพราะสิ่งมีชีวิตในแต่ละภพภูมิส่วนใหญ่ประกอบด้วยช่องทางรับรู้ผัสสะไม่แตกต่างจากมนุษย์ เพียงแต่ว่าเราแตะต้องเขาไม่ได้ และกายของเขาไม่ใช่วัตถุทึบแสงสำหรับสายตาของเรา แต่สำหรับพวกเดียวกันกับเขาอยู่มิติเดียวกันกับเขา ก็แตะต้องกันได้และมีความทึบแสงสำหรับกันและกัน เพื่อจะเห็นว่ากายทิพย์มีตัวมีตนจับต้องได้เกินกว่าที่คุณจินตนาการ ขอให้พิจารณาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เกี่ยวกับนิมิตการตายของเทวดา ดังปรากฏอยู่ในจวมานสูตร ท่านตรัสว่า เมื่อใดเทวดาจะต้องจุติจากหมู่เทพ นิมิตห้าประการย่อมปรากฏ ได้แก่ หนึ่ง ดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้ง สอง ผ้าย่อมเศร้าหมอง สาม เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้ สี่ ผิวพรรณเศร้าหมอง ห้า ที่นั่งไม่สบายไม่น่ายินดีดังการก่อน เอาเฉพาะข้อสามคุณจะเห็นว่าเทวดาก็มีเหงื่อได้ หากกายทิพย์เป็นแค่สีสันโปร่งแสงแล้วก็คงไม่มีการหลั่งเหงื่อออกมาได้เป็นแน่ และจากข้อสี่ คุณจะเห็นว่าผิวพรรณของเทวดา มีความแปรปรวนได้ หาใช่ความฝันที่คงเส้นคงวาตั้งแต่เกิดจนดับแต่อย่างใดไม่ ต้องปรับมุมมองใหม่ครับ องคาพยพแห่งเทวดาเป็นธาตุทิพย์ที่จับต้องได้ในหมู่เทวดาด้วยกัน แม้น้ำเหงื่อแห่งความเศร้าหมองยังมีเลย เพียงแต่ภายในร่างทิพย์จะไม่มีของเหลวเช่นน้ำเหลืองหรือน้ำปัสสาวะขังอยู่ เนื่องจากน้ำทิพย์ที่เทวดาดื่มเข้าไป จะแปรเป็นความชุ่มชื่นของธาตุทิพย์ แล้วเทวดาก็ไม่มีอุจจาระ เนื่องจากอาหารทิพย์ที่รับประทานเข้าไป จะสลายกลายเป็นส่วนหนึ่งของธาตุทิพย์ หล่อเลี้ยงธาตุทิพย์ไว้ไม่ให้แตกดับ ต่างจากกระบวนการทางชีวเคมีของกายมนุษย์เป็นคนละเรื่องคนละมิติครับ